อันนี้เห็ดหยังเนาะ
เห็ดละโงกอยู่ค่ะจ้ะ
เห็ดละโงกยูคา มะขามหวานหรือบักขาม
บักขามส้มจ้าถุงละสามสิบบาท
ขามส้มปอกเปียกอย่างดี ถุงละสามสิบบาท
สามสิบบาท
อันอันนี้จานเท่าไหร่
ห้าสิบจ้า
เห็ดยูคาจานละห้าสิบ อันนี้ ซื้อบักขาม ขามเปียก ถุงละสามสิบบาทพี่น้อง อันนี้บ่เคยกิน
แซ่บเห็ดละโงกปลาเฮานี่ล่ะมันแซ่บกว่าพร้อมมันหวานจ้า
เห็ด ที่ มันเกิดน้ำปลายูคาบ่
แม่
เห็ดยูคาพะนะพี่น้อง
ฮะ
จักบาทก็
ห้าสิบค่ะ
จานละห้าสิบล้างแล้วอย่างดี
จ้า
บ่เคยกิน เห็ดละโงกยูคา บักขาม ขาม ถุงละสามสิบบาทสองถุงเอามาเบิ่งอันเอาเบิ่งอันนี้กันนะ เบิ่งอัน นี่แม่
เดี๋ยวค่ะหัวมันนี่จ้ะ
มันนี่แม่ มันหยังก็ซื้อมัน
มันแบบเห็ดจ้า
มันบักเห็บ มันบักเห็บกันนะพี่น้องถุงเท่าไหร่
ถุงละเก้าบาท
ถุงละเศร้ามันมันมันสิคือมันหยังก่อ
คือมันเผา
คือมันพาว
จ้ะ
เฮ็ดของหวานก็ได้เด้เนาะ
จ้ะ
อันนั้นไม่หยังอันนี้ไง
อันนี้มันข้าวกำจ้ะ
โอ
หัวละเศร้าคือกัน
้มันเขากำ หัวบักใหญ่ เอามันนี่ซะเนาะเอามันบักเห็บได้ซะถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบบ่ สามถุงห้าสิบพี่น้อง มันบักเห็บปะนะบ่เคยกิน เอาไปลองมึงเนาะ
เอาไปต้มเป็นหนึ่งค่ะ
เอาไปต้มไปหนึ่งติ
จ้ะต้มก็ได้นึ่งก็ได้ แต่เฮาบ่อยากต้มเฮาก็เอาออกลวกเฮ็ดของหวานไหมค่ะ
อ่ะเฮ็ดของหวาน
ออก
เอาไปลองเบิ่งหน่อไม้นี่จังใดหน่อไม้
หน่อไม้ก็ห้าสิบจ้า
อันนี้หน่อไม้
ไข่กิมซุ่งค่ะ
หน่อไม้กิมซุ่งหน่อไม้ไผ่กิมซุ่ง อันละห้าสิบพี่น้อง
ค่ะ
ค่านี่ถุงเท่าใด
เก้าบาทจ้า
ค่าเก้าบาทค่ะอันนี้ อีหลอก
ลอกก็เก้าบาท
อืม ย่างเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ของ
ย่างหรืออบนั่น
ย่างค่ะ
ย่าง
ย่างไฟเตาถ่านนี่ล่ะ
กระป๋อมพี่น้อง
มาจ้าพร้อม
ปอมเท่าใดเนี่ย
ชุดละร้อยยี่จ้ะ
นี่บ่ร้อย
ร้อยยี่สิบจ้ะ
ร้อยยี่สิบ ปาดโธ่
มันแพงไหมแม่
แพงตัวนี้เนาะ
กลัวสิมาลอกหนังให้แล้วกลัวสิมาย่างให้ใจเย็น
อืม ร้อยยี่สิบบาท
อันว่าใจเย็นกับไฟไหม้
ย่างติหื้ออบ
ย่างเอาค่ะ
เอาคือย่างได้
ย่างทานนี่ล่ะค่ะ
ดีคักแท้วะ
ระวังคือหยังนี่เผลอบ่ได้ไหม
อืม บ่ได้กินโดนแล้วเด้กระปอมก็ได้
<laughs>
บ่แม่นสิหากินได้ง่ายๆเด้เนาะ
จ้ะ
หากินยากอะ เอาไปซีม เอาไปซีม
ค่ะ เอาไปซิม
จ้ะ
ตำใส่บักม่วง
อันนี้เป็นเห็ดยูคา
เป็นเห็ดขมค่ะ
เห็ดขม เห็ดเผิงขม
ต้มแล้วก็ห้าสิบ
ต้มแล้วถุงละห้าสิบเห็ดเห็ดเผิงขม เห็ดเผิงยูคาเนาะ สนใจแต่อันนี้แหละ อีกระปอม
<laughs>
กิ้งก่าไหม กิ้งก่า สามไม้ไม้ละจักโต
ก็ซ้ำนั่นแหละค่ะ
ตัวน้อยก็ใส่สี่
ค่ะ
ตัวใหญ่ก็ใส่สามใส่สองซ้ำตัว
ค่ะ ตุ้มตอมกามันตัวใหญ่ก็
สามไม้ร้อยเศร้าแสดงว่าไม้ละสี่สิบบาทเนาะ สี่สามสิบสองไม้ละไม้ละสี่สิบบาทสามไม้ อีกกระปอมพี่น้องเอาไปก้อยใส่บักม่วง ก้อยใส่บักม่วงเนาะ อันนี้เป็นเห็ดเพิง
เครื่องขมมันล่ะค่ะที่บ่ทันต้มเพิ่นเก็บมามื้อใด
เพิงขมแต่ว่าบ่ต้ม ถาดเท่าไหร่
ถาดละห้าสิบค่ะ
ถาดละห้าสิบ
อันนี้ก็กลัวสิต้มแล้วต้มขมออก
ต้มเอง อืม แต่ว่ากระทุง
ถุงต้มแล้วนี่ถุงละห้าสิบค่ะ
ถุงละห้าสิบก็สะดวกเนาะ
ค่ะดอกสดก็ห้าสิบ
มีจานละห้าสิบ เขากับหยังเนาะที่นู่นถุงเท่าไหร่
ถุงห้าสิบจ้า
ถุงห้าสิบจักโตเนาะห้าสิบ
ห้าสิบสี่สิบโตจ้า
สี่สิบโตห้าสิบบาท
<laughs> เว้าแบบบ่ตัวกันนี่
เออ สี่สิบโตห้าสิบบาทพี่น้อง
จ้า
กินนู่นเนี่ยมันหายากคือว่าล่ะอาหารป่า
จ้า ขึ้นไปกลนห้าสิได้แต่ละหวย
อืมอาหารป่า
ได้อยู่แต่ว่ามันสับ
เนี่ย อันนี้ก็ไปตำใส่บักม่วงเนาะ
จ้า
ก็สิคล้ายๆกัน
อันนี้เห็ดละโงกอยู่ค่ะจ้า
เห็ดละโงกอยู่ค่ะ
จานละห้าสิบบาท
อันนี้เห็ดเพิงขมต้มแล้ว
อันนี้เห็ดเห็ดเผิงอยู่ค่ะจ้า
เอาทายกว้างๆก่อน
จ้า
ตลาดยาวมาสินค้าก็สิคือๆกันเป็น ของป่า ของป่าพี่น้องอ่ะเอาเอาอันนี้
จ้าเอาเอาเบิดบ่ค่ะ
อืม
หรือเอาถุงหนึ่ง
อืม เอาเบิดอยู่บ่ห
เอาเบิดโลดสิลดให้เก้าสิบบาท
อาเจ้าอ่ะ อันลดให้ก็เอา
จ้า
อันนี้เด้บาดนี้อันอันนี้ของป่าบ่นี่
อันนั้น บ่ค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ยังนี่
อันนั้นเขาโป่งเขา
ข้าวโป่งพี่น้องข้าวโป่ง
จ้าแผ่นใหญ่ๆนะ
มันของบ้าน
อันนี้ของบ้านเนาะ
จ้า
อันเท่าไหร่
อันละยี่สิบบาทจ้า
ละยี่สิบบาทสามอันห้าสิบ
พันสามอันก็ห้าสิบ
อืมฮะ
ขายให้ก่อนล่ะ
จ้าสามอันห้าสิบ เอาหนึ่งซีหนึ่งหนึ่ง ข้าวโป่ง
อันนี้เขาไล่บุหรี่จ้าอันนี้มักใบเตยใส่มา
โอ้ไรเบอร์รี่นี่สีม่วงม่วง
จ้าแม่นค่ะ
เอาไรเบอร์รี่
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เอาเขากำด้วย แต่ว่าเจ้านี่เพิ่นเอาตั้งแต่เขาไล่บุหรี่
อันนี้ใบเตยอันนี้ได้บันอันนี้ธรรมดา
อันนี้ขาวขาวเฮาธรรมดา
ข้าวขาวธรรมดาค่ะ สามพันห้าสิบบาท เป็น
ร้อยสี่สิบจ้ะ
เป็นร้อยสี่สิบซื้อมาละสามล้านแล้วเด้พี่น้องซื้อมาละสามล้านแล้ว
น่ะ
ล้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกล้านที่หกได้บัน ล้านที่หกเนี่ยบ่คือหมู่ก็สิมีบักตูมเนาะ
มีบักตูมมีมันแก้วมีบักฟัก
อืม
มีอันนี่มีน้ำผึ้ง
อันนี้อีหลอกพี่น้องเพิ่นแจงเป็นกะไข่อยู่
ปลา กำลังเก้าบาท เขาดกมาใหม่ดุน
อืมแต่ว่า
มันยังบ่นังอ่อนๆยังบ่ทันเพิ่งใบ
คันแจงบ่เป็นก็จะว่ามันคันดินี่
น้องน้ำเดือดเดือดจะจังปาดใส่บีบงอมดอกกระจิน
อืม มันต้องเฮ็ดเป็นเด้นี่เนาะ
อืม
เอาหยังเนาะเอาแนวเอาแนวบ่คือกันเด้เอาแนวคือกันไปอันนี้มันหยังเนาะนี่
มันอันหานาที
เอาอันนี้ซะถุงเท่าไหร่
เก้าบาท
ถุงละซา จังบ่คือหมู่
นี่ก็ค่าปลาเฮาบอกไว้แล้ว
ปอกไปแล้ว ซื้อซื้อทุกร้านพะนะพี่น้อง เก้าบาท
อยู่เด้
กินนู่น
คันซาว่าสิอยาก
ป้าดมาตัวอ้วนแต่กินนู่น
กินนมันไข่ไหมล่ะ
ป้าโท ฮะ
กินนไข่
นุ่นไงกินนุ่นมันไข่แล้ว
ถุงจักบาทคะนั่น
ถุงละร้อยค่ะ
โอ้ยว่าหันก็ซื้อคือบ่ตัวใหญ่ปานนี้หั่น เอาตัวใดแห่งใหญ่ไปหน้าบัดนี้ โอ้ กินนู่นใหญ่พี่น้องอ่ะจักโต
นู่นไข่ จากเขาที่เขาเฮ็ดมาให้โลดยายก็ซื้อน้ำเขาเก้าสิบบาท
อืม
ยายก็ขายร้อย
ถุงละร้อยพี่น้อง
บ่ได้นับแล้วน้ำเขาแล้วมันก็สิหลายโตตัวนี้ตัว
กินนู่นใหญ่ เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เห็ด เห็ดละโงกยูคาคือกัน
เฮ็ดละโงกอยู่ค่ะอันนี้จังแม่นเฮ็ดเผิ่งหวานเขาเจ้าเอาไปละจานหนึ่งว่าหั่นเฮ็ดเผิ่งบ่ขม
เห็ด อ๋อเห็ดเผิงหวาน
มันเหลือดอกเดียวเลยถิ่มใส่
อืม เห็ดเผิงยูคา
เผิ่งอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ต้มแล้ว
เฮ็ดเผิ่งอยู่ค่ะก็ต้มแล้วก็พอกินอยู่ค่ะแต่ไฟเฮาบ่ได้ฉีดยาไฟบ้าน
เอาไฟหวานบ่
มันเป็นของบ้านหนองโนเป็นสวนเขาเจ้า
อืม
เฮาบ่ได้ให้หวานให้ยา
ให้จักบาท
เศร้า
ซื้อ ซื้ออันบ่คือกันนะ
จ้า
มันจะคือกัน
ไม่ใช่บ่คือกัน
ซื้ออันบ่คือกัน นะแล้วก็เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
จ้าที่นี่
อีนู่นเอาอีกก่อนมันตัวใหญ่แหม เนาะบางหันซื้อแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ไหมพี่น้อง
ให้ดีดีตัวเฮาต้องกอด
เออเขาไปไต่เขาไปกลบุนี่เนาะ
เขาจะไต่ค่ะเขาจะต่อยเอาเทละโต
บ่
แม่นเอาเอาไม้แย่งขึ้นต่อยเอา
โอ้ สร้างว่าแต่ เอาหนึ่งเหมาะจ้ะ ร้านสุดท้ายแล้วพี่น้อง ร้านสุดท้ายก็สิเป็น เห็ดเห็ดละโงกยูคา เห็ดเพิงโอ้คือดอกงามแต่เห็ดเพิง
จ้า เพิ่งดูค่ะเพิ่งผม
เห็ดเพิงยูคามันดอกงามเนาะ
จ้ะ
ดอกกระดอกกระเดียแต่ เป็นตะหวานเนาะ
จ้า
กันหน่อไม้กิมซุ่ง นี่อันนี้บ่คือหมูนี่ดอกกระเจียวพี่น้อง
เดี๋ยว
ดอกกระเจียว
เก้าบาทสามห่อห้าสิบ
เก้าบาทสามห่อห้าสิบ ดอกกระเจียวเขาหวายนี่บ่คือ
นี่หวายหวายกับมัดละร้อยจ้า
อืม อ่ะอันนี้สาม อันนี้สามห่อ มันแก้ว
มันแก้ว
ใส่ใส่สีใดเนาะ
สีเหลืองแค่รสนี่ล่ะจ้า
ใส่สี แล้วก็บักเงี้ยว นี่อย่างนี่
บักฮุ่ง
โอ้น้อยหน่อยดีแท้
ฮุ่งสวนล่ะติดน้ำสวน
ถุงเท่าไหร่
เก้าบาทจ้า
อ่ะ คือทีนี่ซื้อก่อน บักฮวงเศร้าบาทพะนะบักหลายนะ แล้วก็บักเงี้ยว เอาบักฮวงนำเด้อ
จ้าโอ้ยขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆใจไว้ที่หานี้ขนาด
เฮ้อซอยเบิด หกล้าน <laughs> แล้วเบิ่งก่อน พุ่นย่างมาแต่พุ่นพี่น้องพุ่นย่างมาแต่พุ่น
สวย มีผู้ใต้หรือของดีดอก
ซื้อทุกร้านทุกร้านเลย
จ้า
เอาคือกันซื้อแต่ละอันแล้วบ่คือกันเนาะ มันขายบ่คือกัน ได้ หลายละพี่น้อง ไป กลับมาที่นี่อันนี้ก็เป็น เป็นตลาด ตลาดริมทางเนาะตลาดริมทางมันเข้ามันสูง
จ้า
ถนนนี่ก็จะเป็นถนนสายโพ้นทอง สายโพ้นทอง แล้วก็น้องพอกไปทางนี้น้องพอกพี่น้อง ถ้าไปทางนี้ไปโพ้นทอง อาก็มาแวะซื้อได้ดิ พระเจ้าขายอาหารปลา ขายตลอดเนาะ
จ้า
อาหารปลา
คนหัวขวัญซุมผ้ามากกับร้อยยา
ตลาดริมทางตลาดขายของป่า